อะไร
ที่มันเคยเคยพาก ไอ้นั่นน่ะ
ดีเจเหรอ
ใช่ไหม ดีเจอะที่มันเขียนตาป้าผีตาป้าอะไรวะนะ
อ๋อ
ใครวะ
ไอบอลนะ
เออไอ้ไอ้บอล
เป็น ไปกรุงเทพแล้วนะเว้ย
รอ
มัน ไปบวชไปบวชเป็นเณรไง
บอลนะนะ
เออ ตัวอะไร
อัดไปแล้วแน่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 เลย
เออ กลับข้างหลัง โคตรเสียดายไม่ได้อัดเมื่อกี้ ผมใหญ่แล้ว
โอ้ ว่าแม่งจะไม่ขนาดนี้ว่ะ
หมด หมดเลย กิน
หมดเลยอ่ะ
เข้าปากอะ
แกล้างรถไปเลยอ่ะ
เข้าปากละ
เขาปาก ลองสี่ร้อย
ลงตอนหลิงแล้วผม
ฝั่งไหนวะเนี่ย
ลงตรงนี้แหละ ตรงไปเลย เหนื่อยนะ ใจะเย็นๆนะ ใครมาโทรมายามนี้ อ๋อ ฮัลโหล กำลังลงอ่างกำลังลงอ่าง กำลังลงอ่าง กำลังพี่เออเออ
ไว้ดับนะ
ไปเลย
อย่ากระโดดแล้วนะ
เอาเลยล่ะ ว้าว ไหวไหมเนี่ย
โอ้มาทางผิดแล้วล่ะ
นานแล้ว
โอ้ยหนักที่หาย โอ้ยต้องเดี๋ยวเอาขึ้นดิ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอ้ย คุยมาแม่งมาทางผิดอ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยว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 อยู่ฝั่งขวา
เอาสตาร์ทเลยดิ โอ้โหติดกลางป่าแล้วครับผม โอ้โห ติดไหม ติดไหม เอาละ ไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไปเลย โอ้ โอ้ โอ้โหเต็มเลยลิกินพาร์คกู
โอ้ ลำบากลำเย็น ไม่ไหวเลย
ไหน โอ้ยดูที่สภาพไม่เหลือแล้วเนี่ย โอ้โคตรเลย เย็นเลย ไอ้โจ้ ตัวเขียว โอ้ย โอ้โห เท้าแม่งโคตรลื่นเลย แม่งมีตะกอน ที่มา
โอ้ย
เจ็บกู ข้างหน้าเป็นอันนี้นะเว้ย
มามา
โคตรลื่นโคตรลื่น เสียงมากเลยไอ้โก เสียงโคตรน่ากลัว
ไม่มันไม่มา
มันไม่บากเลยข้างข้างหน้าเป็นอันนี้ด้วย โอ้ยเหนื่อยเลย ใจเย็นนะใจเย็นนะ เดี๋ยว
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
แรงใช่ป่ะ
โอ้ย เจ็บท้องหมดแล้ว เก่งสุดยอด เย็นไว้เย็นไว้ โอ้ โอ้
ตายตายตาย
อีกไหมอีกไหม เอาอีกรอบไหม
ไม่เอาพอ ไว้เหนื่อย
เอา
แม่งมันดีว่ะ
มันเหนื่อยสุดๆ